วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมเอง พระเจ้าเกมมิ่ง ก็อยู่กับผม เอ เอ ดี ซี กันอีกเช่นเคยช่องเก่าช่องเดิมที่ไม่มีใครสนใจ <laughs> ก็ผมก็วันนี้ผมก็จะไป เล่น เล่นแมปเอาชีวิตรอดในโลกกลายพันธุ์ที่ ผมแทบไม่ได้จะ ที่ผมนั้นไม่ได้แทบ แทบจะไม่ได้เอาชีวิตรอดเลยแม้แต่นิดเดียว คือแบบเออ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมี วันนี้เนี่ย แผนที่ผมจะไปทำก็คือ อืม หา หาทะเลทรายและหาพีระมิด อันนี้คือผมมีภารกิจนะครับผมยังไงผมก็เป็นพระเจ้าแล้ว ผมนั้นจะไป ที่หมู่บ้านและบริหารหมู่บ้านให้มันดีขึ้น <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ผมจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ไปดูกันเลยครับผม ไป โอเคก็ โอ้ฝนตก โอเคผมก็จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ไปสังหารเจ้า mutant ซอมบี้กับ mutant Enderman mutant ซอมบี้มาหาเรื่องเราเอง ส่วน mutant Enderman ผมก็ไปหาเรื่องมัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปหาเออ โอเคได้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  นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มามันยิงฉันงั้นเหรอ แกต้องอึ๊บ อ่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าโดนโล่สะท้อนใส่ เฮ้ย โอ้ ปืนดีมาก จี วี เป็นไงล่ะ ไอวอนไอวอนอันสโตนฉันต้องการหิน ในนี้ไม่น่าจะมีหินให้เรานะ อ๋อเนี่ยเราเจอละแล้วก็ แตกไงไม่รู้ โอเคผมได้ทำที่ขุดมาละแต่ผมจะทำเตา furnace แล้วกันนะ furnace สักประมาณสองเตาแล้วกันจะได้เผาเร็วๆ โอเค ทำได้สองเตาพอดีเป๊ะเฮ้ย เราได้เตาแล้วใช่ไหมเราก็ออกเดินทางได้อย่างสบายใจ แล้วก็ถ่านเฮ้ยมาเถอะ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  ฮะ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  โอ้ยติดพิษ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  ฉันจะเดินทางไงก็ได้พวกแกจะมายุ่งฉันก็ได้ ทำไมเรารู้สึกว่าเราห้าวห้าววะ มันรู้สึกเหมือนอยากจะไอ้เนี่ย เออ ยิงยิงแม่ยิงแม่ ยิงไอตัวนี้ด้วยยิงไอตัวนี้ด้วย โอ้โหเยอะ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  เราคิดว่าเราหนีดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ความทำให้มัน เวลานี้เราจะพยายามจัดการพวกนี้มันคุ้มค่าไหม แต่มันจริงเลยเอาปืนยิงเอาเลยนี่อยากให้คุณดันเลยนี่นี่มันบอกก่อน เอาอะไรก่อนไปไปเราเสียงไปนะ
น่าสนใจกินได้ไหม ทำอะไรได้ อ๋อ หัวใจแมงมุม เฮ้ย กินแล้วได้ของดี ได้โล่ ได้ เออ อืม ได้แค่โล่ว่ะ ไอฮาร์ดอะนะ อุ๊ย อืม โอ้ยเมา เมา โอ้ยเมา เมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึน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  โอเค โอ้ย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  โอ้ยเมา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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ก็ไปกินที่ไหนมานะครับผม ไปกินหัวใจแมงมุมแล้วมันเมาอ่ะ มันอยากแยงแง่เลย โอเคพลังทั้งสี่ เออเอ้ย เฮ้ยเราเจอคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีละ <laughs> เฮ้อฉันตามหาแกเออ ฉันตามหาแกมานานในที่สุดฉันก็เจอแกสักทีนะเจ้า creeper น้อย เจ้าโคตรพ่อ creeper เออ แกกัดแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอออย่ากัดฉันดิด้วย ขอจามหน่อย แหลกแหลก งั้นก็ขึ้นมาบนบกมามาเร็วมาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็วเออดีมาก โอ้โห พลังทำลายล้างมันสูงมาก โอ้โหทำลายกันขนาดแบบ เออ เออมาดีมาดีสู้ด้วยขวานมาเออ เออเออมันมันทำอะไรอ่ะทำอะไร มันเสก creeper เหรอมันเสกลูกน้อง speedrun speedrun ถ้ามันตายแล้วเราต้องรีบหนีมันก่อนที่มันจะระเบิดก่อนที่มันจะคัดบูมเสร็จแล้ว เฮ้ย what the hell นี่แกสองสองลบหนึ่งเหรอ เฮ้ยขี้โกงสองลบหนึ่งเลยเหรอ เกินเกินไป โกง ขี้โกง ฉันว่าฉันฉัน ไม่ใช้ดาบไม่ได้ละไว้พวกนี้มันรวมหัวกัน รวมหัวกันที่จะกระทืบหน้าฉันไงล่ะ โหชุดเกราะหายหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไร ถอยไม่มีชุดเกราะยังไงเราก็เทพอยู่เดิม เฮ้ยน้องเขียวกับไอ้ซอมบี้ยักษ์มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อจะหลบเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแมนเฮ้ยหยุด เออ มาดี มาดีโอ้ วิแหลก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 ไม่ไหวไม่ไหว แหลกเกิน ตีสะกิดหลังอืมไม่ต้องมาหิวเลือดเลยแกตายไป เฮ้ยเสียดายเราไม่มีไฟอ่ะ เราไม่มีไฟเราก็จุดเผามันไม่ได้ โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โอ้ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้มัน ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนขอย้ายขอย้ายขอย้ายสนามรบขอย้ายสนามรบเออ แกไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง ฉัน ขอ give up give up ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้หนีไปก่อนหนีก่อน เฮ้ยเราเป็นเราเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดเลยเว้ยยอมแพ้มันได้ไงวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ยอมแพ้ไปก็ยอมแพ้ไป เฮ้ย มีอาหาร ตั้งถิ่นฐานไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันไปบ้านไป เลย แครอทวิเศษ ขอจ้วงหน่อย แล้วก็เนื้อของแกมาซะ ได้เวลาเดินทาง โอเคก็ ข้าว กำลังกินละงานกินแล้วมันก็ต้องห่วงที่นั่นเป็นที่เลยบอกว่าก็ต้องพายไป เนื้อบอกเลยเรา แต่ต้นไม้แล้วพายไปไม่ใช่ จากนั้นเราก็ พายเรือไป อู้ได้เวลาข้ามมหาสมุทรเราจะลงไป สำรวจ โอ้ เรามาถึง ไบโอมอะไรเนี่ยแบดแลนด์เหรอเฮ้ยไบโอมแบดแลนด์ ไบโอมหายากแต่เราเจอประจำประจำ เนาะ พอลงเรือปุ๊บเรือหาย รู้สึกว่าเราวิ่ง โอ้ปี ปิ้วฉันคือจรวด จรวด นี่เอ้ยเอ้ยนี่มันอันนี้มันเป็นเนินยังไม่เร็วมาก ไม่โล่งให้เราเลยอะทำไงดี วีน โอ้ยเย็นโอ้ยเย็นเย็นวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว พื้นที่มันใหญ่เกินมันกว้างใหญ่เกินไป อยากอยากเจอตัวตัวใหม่วะ มันมีสารเคมี X มันมีสารเคมี X ให้เราคราฟไหม ไม่น่ามี เงี้ยเงี้ย เงี้ยเอิก เงี้ย คือมันมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่วะ โอ้ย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  เดี๋ยวจริงก็จับฉันให้ได้สิฉันกระโดดสูงมากเลย <laughs> วู้ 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 มา เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ย ไม่เร็วเลยเออต้องวิ่งอย่างงี้ดิ โอ้ยแบดแลนด์ก็ไม่มีที่ให้เรียบๆให้เราวิ่งเลย เงี้ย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  จะเร็วขนาดโอ้ ระดับสามสิบเงี้ย จ้า พุ่งโคตรเร็ว โอ้หวัดดีเอาโพสงั้นเหรอเออโอ้ย ตึง ตึง มาดีครับก็มาดีครับ เออรู้สึกว่าอยากทำสร้างความวอดวายให้กับหมู่บ้านว่ะ อู้เออระเบิดเวลาอ้า <laughs> แกมามาลุมสกรรมฉันดีนักโดนเป็นไงล่ะ อืมตายไปซะแก เออ ทุบ มีอะไรบ้าง จิบไวฮุกปืน มีไม้ มีข้าว โอเคมีกล่อง เฮ้ยเราได้ทองมันมาด้วย แล้วทำและแต่ทำไมเราไม่ได้ แบทโอมินวะดู แล้วเราฆ่าเราฆ่าด้วยระเบิดงั้นเหรอ เออ เช่าเช่าเหลือเกิน หวี เอ้ย หวี
ปุ้ม ปุ้ง ปัง ปัง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเร็ว อ้าว เจอหมู่บ้านพอดี เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ เจอหมู่บ้านแล้ว ต้องย่อ ย่อเพื่อเดิน <laughs> ย่อเพื่อวิ่ง ปึ๊บ เปิดประตู นี่ดูดิ ค้น ค้นหมู่บ้าน นี่หมวกหนัง โอเค งั้นเราปัก งั้นเรา งั้นเราจะปักธงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ นี่ ปักธง ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ อ่าฮะ ปักธง เรื่องกล้ามตูดหน่อยก็ <laughs> นี่นี่ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่กลัวครับ ขอโทษ ขอโทษ คิดว่าตีแรงงั้นเหรอ ฮะ เฮ้ยอ่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่กลัวครับ นัดเดียวจอดนะครับ <laughs> โอ้โห นัดเดียวจอดนะครับ โอเค นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นะครับผม ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม